สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพ สวัสดีสมาชิกสมาคมฌกส-อสมทุกคนนะครับวันนี้ เนื่องจากมีโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับกรณีที่ สมาคมฌกส-อสมบอกว่าส่งเอกสารมาแล้วปรากฏเอกสารไม่ครบ ก็ไม่สามารถจะทำการจ่ายเงินได้แจ้งให้ทายาทส่งเอกสารเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ซึ่งประเด็นนี้นะครับ เป็นกรณีที่ สมาชิกฌกส-อสม ซึ่งเป็นอสมเดิมที่ก่อนท่านจะเสียชีวิตเนี่ย ท่านประสงค์จะให้ทายาทผู้รับผลประโยชน์นะครับไม่ใช่ พ่อไม่ใช่แม่นะครับไม่ใช่ลูกด้วยไม่ใช่คู่สมรส แต่เป็นหลานนะครับ ทีนี้เอกสารตัวนี้เนี่ยผมว่า อาจจะมีสมาชิกหลายคนที่ทำแบบนี้ จึงนำมาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้เอกสารครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก่อนอื่นนะ จะพาท่านไปดูนะครับว่าสมาคมฌกส-อสมของเราเนี่ยมันมีข้อบังคับอยู่ถูกไหม ซึ่งข้อบังคับนี้นะครับในข้อ 22 เนี่ยบอกว่า เมื่อสมาชิกถึงแก่ความตายให้สมาคมจ่ายค่าจัดการศพ หรือค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัว ให้แก่บุคคลที่มีที่สมาชิกระบุไว้นะครับ ในใบสมัคร ให้เป็นผู้รับเงินสงเคราะห์หรือผู้จัดการศพซึ่งเป็นบุคคลต่อไปนี้นะครับข้อ 1 คือเป็นสามีภริยา บุตรบิดามารดาของสมาชิก ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อ 1 นะครับ ข้อ 2 ถัดมาเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันข้อ 3 เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดา บิดาหรือมารดาเดียวกันนะครับ ข้อ 4 เป็นปู่ย่าตายายข้อ 5 เป็นลุงป้าน้าอา อันที่จริง 5 ข้อนี้เนี่ยก็เป็นคนส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะข้อที่ 1 ก็70-80% ก็เป็นคนกลุ่มนี้เป็นผู้รับประโยชน์แต่ว่านะครับก็มีบางคนที่ ให้หลาน หรือเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ 5 ข้อแรกนี้นะครับ ซึ่งในข้อบังคับสมาคมจัดคนกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในประเภทที่ 6 นะครับก็คือผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือผู้ที่อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูกรณีที่เราให้หลานเป็นผู้รับประโยชน์ก็คือหลานก็คือเป็นผู้ที่อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูของเราใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะให้หลานได้แต่ว่า กรณีนี้นะครับถ้าใครที่ ให้ผู้รับประโยชน์ไม่ใช่ 5 ข้อแรกแต่เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยนะครับท่าน นอกจากระบุไว้ในใบสมัครนะครับสมาคมฌกส-อสมเขามีแบบฟอร์มด้วยนะ จะให้ท่านดูนะครับกรณีที่ ถ้าท่าน เจ้าตัวเนี่ยที่เป็นอสม.ยังไม่เสียชีวิต ก็ใช้แบบที่ปรากฏบนหน้าจอนะสำหรับสมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับชื่อแบบคือฌกสอสม8นะครับเป็นหนังสือรับรอง ผู้รับผลประโยชน์ตามข้อบังคับข้อ 22 วงเล็บ 6 ก็คือที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งแบบฟอร์มนี้เนี่ยอันที่จริงต้องส่งไปพร้อมกับใบสมัครนะครับ ไม่ยากแบบฟอร์มนี้กรณีที่เขาท้วงติงมาว่าอสม.ที่เสียชีวิตนะครับ ระบุ ว่าเป็นหลานหรือเป็นผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูแต่ไม่มีแบบฟอร์มนี้สมาคมก็จะตีกลับมาว่าให้ส่งเอกสารฉบับนี้เพิ่มเติมนะครับแต่ หน้าจอเนี่ยจะเป็นสำหรับสมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ อีก สำหรับแบบฟอร์มของ ที่สมาชิกเสียชีวิตแล้วก็คือที่ปรากฏบนหน้าจอนี้แต่เราจะพูดทีละแบบนะเพื่อความไม่สับสนนะครับจะพูดแบบที่ สำหรับสมาชิกที่ยังไม่เสียชีวิตหมายความว่าตัวอสม.ยังเป็นสมาชิกอยู่ฮะยังไม่เสียชีวิตนะประสงค์จะให้ทายาทที่เป็นข้อ 22 วงเล็บ 6นะครับเช่นหลานเป็นต้นท่านก็กรอกใบนี้ครับไม่ยากเขียนที่ไหนก็เป็นที่อยู่ของที่บ้านของท่านวันที่เดือนพศนะครับเรื่องขอรับรองผู้รับเงินสงเคราะห์ เรียนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยหนังสือฉบับนี้ขอรับรองบุคคลต่อไปนี้ ถ้าท่าน ให้บุคคลนะครับที่จะรับประโยชน์กี่คนท่านก็เติมไป 1 2 3 4นะครับชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่ออะไรนะ แล้วก็เป็นใครครับเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือเป็นผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูของสมาชิกฌกสอสม.ท่านก็ติ๊ก ที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับเช่นเป็นหลานเนี่ยก็ติ๊กตรงนี้นะครับให้ใครให้1คนให้2คน3คน4คนก็ได้นะ ชื่อนามสกุลนะครับของนี่คือของเจ้าตัวนะ นามสกุลอะไรเลขบัตรประชาชนอะไรอยู่บ้านเลขที่หมู่บ้านถนนตรอกซอยตำบล แขวงอำเภอเขตจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกประเภทไหนนะครับถ้าเป็นตัวอสม.ก็ติ๊กอสม.ถ้ากรณีเป็นคู่สมรสอสม.ก็ติ๊กช่องนี้ถ้าเป็นเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานที่รพสต.รอโรงพยาบาลหรือศูนย์ PCU นะครับศูนย์เทศบาลหรืออนามัยก็ กรอกที่เป็นจุดไข่ปลานี้ไปนะครับ จึงขอยื่นคำร้องมาเพื่อโปรดพิจารณานะตัวสมาชิกเองก็ลงนามตรงนี้นะครับ ลงนามมีชื่อเสียงเรียบร้อย แต่แบบนี้ด้านท้ายเนี่ยครับจะใช้ผู้รับรอง2คนซึ่งนะครับผู้รับรอง ลำดับแรก ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเจ้าที่ที่จะรับรองเป็นเจ้าที่รพสตนะหรือจะเป็นประธานอสม.ระดับตำบลหรือหมู่บ้านก็ได้เป็นคนที่1นะครับคนที่2เป็นกำนัน หรือผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเทศมนตรีนะครับหรือนายกอบตนะก็คือ2คนนี้รับรอง ถ้าต่างจังหวัด แต่ท่านอาศัยอยู่ในกทมผู้รับรองคนที่1เป็นเจ้าที่ศูนย์หรือประธานอสสของศูนย์และคนที่2คือ เป็นประธานชุมชนนะครับพร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกและสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนา บัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐของผู้รับรองทั้ง2คนด้วยนะครับก็คือใช้ทั้ง สำเนาของตัวเองและสำเนาของผู้รับรองทั้ง2คนนะครับใช้แบบนี้กรณีที่ท่านยังไม่เสียชีวิต แต่กรณีที่ผมได้รับโทรศัพท์เนี่ยเป็นกรณีที่ สมาชิกเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ระบุ ว่าจะให้ผู้รับผลประโยชน์เป็นหลาน แต่สมาคมให้ทำแบบนี้ใหม่ซึ่งกรณีนี้ต้องใช้แบบนี้ครับ สำหรับสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วแน่นอนครับถ้าเขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่สามารถมาลงนามเซ็นได้แน่นอน ก็ใช้แบบนี้ซึ่งหน้าตาแบบก็แทบไม่ต่างอะไรเลยนะ มันจะมีความแตกต่างคือเห็นไหมครับว่าผู้ที่เป็นสมาชิกจะไม่สามารถเซ็น ลงนามได้เพราะเขาเสียชีวิตแล้ว แต่คนที่จะมาเซ็นแทนเป็นผู้รับรองก็คือผู้รับรอง2คนนะครับหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยนะไม่ต่างอะไรกันเลยแล้วก็เอกสารที่จะใช้แนบ ก็จะใช้สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐนะครับของผู้รับรอง2คนนะครับ ก็ประมาณว่า ฉบับนี้เนี่ยทายาทนะครับที่ถูกระบุไว้เช่นเราเป็นหลานเนี่ยอสม.ที่เสียชีวิตมอบให้เราปรากฏว่าสมาคมไม่เจอเอกสารฉบับนี้นะครับต้องทำเอกสารฉบับนี้เพิ่มเติมขึ้นมา โดยทายาทเนี่ยต้องไปสอบถามผู้รับรอง2ท่านไปแสวงหานะ ก็คือนะครับเจ้าที่รพสตนะครับหรือประธานอสมระดับตำบลหรือหมู่บ้านหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตถ้าอยู่ต่างจังหวัด ถ้าท่านอยู่ที่กทมก็จะใช้เจ้าที่ศูนย์นะครับหรือประธานอสของศูนย์คนที่2ก็ใช้ประธานชุมชนนะครับแล้วก็ส่งแบบฟอร์มนี้มาเพื่อจะประกอบกับเอกสารอื่นๆที่ท่านส่งให้สมาคมแล้วนะครับก็จะเป็นเอกสารที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะ แต่ครับก็อยากจะบอกว่าอันที่จริงเนี่ยเราคงไม่ต้องรอให้สมาคมแจ้งกลับมาว่าเอกสารไม่ครบนะมันควรจะครบตั้งแต่แรกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าใครที่ใช้ข้อที่2วงเล็บ6เนี่ยก็กรุณานะครับแนบแบบฟอร์มนี้ให้เสร็จสรรพ หรือจะให้ดีเนี่ยตอนที่ท่านยังไม่เสียชีวิตจะดีที่สุดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราเสียชีวิตแล้วเนี่ยไม่ต้องตามหาเอกสารนะเพราะมันมีครบอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าอสมคู่สมรสอสมเจ้าที่ของ ศูนย์ที่เป็นสมาชิกจะได้รับฟังและรับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับขอบคุณหน้าที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ